มาครับ นี่ยา จัดการศัตรูพืชนะครับ ผมก็บอกยี่ห้อพี่น้องไปแล้วนะออทูธ เนี่ยดูศพครับ <laughs> เนี่ยครับเดี้ยงคาใบยังเดี้ยงคาใบอยู่ นี่นะ เห็นไหม เนี่ยครับ เอ๊ะไม่ชัดนะ เห็นชัดไหม เนี่ยครับเนี่ยอยู่ในสภาพเดิมเลยก็คือเดี้ยงติดใบ เดี้ยงคาใบนะครับ ตายคาใบ ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งแล้วกันถ้า พี่น้องผมเพื่อนท่านใดอยากจะได้ยี่ห้อนี้นะครับ วันนี้ผมก็สวมบทเป็นเซลแมน ขายยา <laughs> ขายยายี่ห้อนี้นะครับปักตะกร้าสินค้าไว้แล้ว พี่น้องผมเพื่อนท่านใดอยากจะได้ก็เข้าไปซื้อได้นะครับกดเข้าไปซื้อได้ ร้านค้า ของ Shopee นะครับที่ผมปักตะกร้าสินค้าไว้ในขณะนี้ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีบางคลิปนะครับบางคลิปเนี่ยผมก็ทำแล้วก็ปักตะกร้าสินค้าตัวนี้ไว้เหมือนกัน ยังไงก็ลองเข้าไปดูนะครับ ทีนี้ ขายยาเสร็จแล้ว ขออนุญาตที่จะ <laughs> ขายชวนชมด้วย ไหนๆก็ วันนี้พี่น้องของเพื่อนก็ติดตามกันค่อนข้างจะ บางตาแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับต้นนี้ เป็นสายพันธุ์แป๊บนะครับสายพันธุ์แป๊บ เป็นสายดอกดก เป็นชวนชมสายดอกดก ชื่อสายพันธุ์เขานะก็คือสายพันธุ์แป๊บ เขาจะดอกของเขาเนี่ยจะเป็นช่อนะครับ ตีดอกออกมาแบบเป็นช่อเป็นพุ่มเป็นพวงเป็นก้อน ก็เลยทำให้สายพันธุ์เนี้ยดก เป็น ไม้ ที่พี่ตู่ไปเอามาจากพี่น้องผมเพื่อนในวงการชวนชมด้วยกันนะครับก็คือที่สวนของเค คลองเก้านะครับเคเขาก็อยู่ที่นี่แหละอยู่ใกล้ๆกันอยู่ที่เขตหนองจอก ก่อนหน้านี้พี่ตู่ยกมาหลายต้นเหมือนกันนะครับแต่ก็มีพี่น้องผมเพื่อน ขอไปอยู่บ้านแล้วขอให้เขาไปอยู่บ้านด้วยหลายต้น ก็จะเหลือต้นนี้เป็นต้นสุดท้ายนะครับเหลือต้นเดียวแล้ว เดี๋ยวผมรีดใบให้ดูนะ เดี๋ยวรีดใบ พี่น้องผมเพื่อนเขาจะได้เห็นโครงสร้างกิ่งของเขาด้วย ก็ถือว่ากิ่งก็มาดีด้วยนะครับต้นนี้ ข้อกิ่งสั้นๆ ก็จะได้พุ่มได้ทรงที่มันกระชับนะครับ ไม่ยืดยาว ตัวนี้เราขายนะโดยขายที่ราคา100 บาทรวมค่าส่ง เขาอยู่ในกระถาง6นะครับ ลำต้นก็ ค่อนข้างจะ ยาวพอสมควร ถ้าหาก เอาเข้าไปตัดแต่งรากลงปลูกเนี่ย ให้ขึ้นกระถาง8เลยดีกว่านะครับ ให้ขึ้นกระถาง8เผื่อไว้เลย นี่นะครับ ดูกิ่งดูการแตกกิ่งของเขา สายพันธุ์ แป๊บนะครับสายพันธุ์แป๊บ เอ๊ะวันนี้ไม่เห็นมีพี่น้องผมเพื่อนสื่อสารอะไรกันเลย <laughs> ทำไม